คักคักอีหลี เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วว่าแต่บ่ถือกันถือกันอยู่
มักเลยบ่
มากเลยถือกันอยู่
อ๋อ
สูงสูง
หืม
เป็นสูงสูง
หนึ่งสูงสูง
อยู่ หน้าผาก
อืม
ว่าแต่มันบ่แม่นมันแม่นอีหลีด้วยครับงวดนี้
ฝันว่าจังไดแน่นอมี
มันว่าจักไปไสดอก ไปบัดนี้พ่อ จอมปลวกนั่นสูง
อืม
สูงในจอมปลวกนั่น สูงแห้ง
อืม
บัดนี้ก็เอามือไปลูบมันก็เห็นเลขขึ้นเลยเนาะ
อืม
ทั้งสามตัวสองตัว
โอ้
งวดนี้
งวดนี้เห็นทั้งสองทั้งสามเลย
ครับ แล้วก็ วังหนึ่งก็ขึ้นไปเบิ้งข้างเทิงก็ โอ้มันอีหลีตัวเลขตัวนี้อีหลีตัวนี้
อืม
มันเข้ากันนำสารเก่าอีกบัดนี้
ครับ
เลขตัวนี้
เลขงวดนี้
แต่สองตัวดอกตัวนี้ แต่ความฝันจอมปลวกนั่นก็ สามตัว
ครับ
มัน
อืม
เข้านำกันนะเลขวันนี้ เห็นอยู่ปุ่นเห็นอยู่พี่ กับความฝันเนาะ
เอาเห็นทั้งสารพร้อม
เห็นถึงศาลพ่อมขึ้นไปวังหนึ่งนี่เห็น
อืม
เด็ก
ตัวไหนอะครับ
วังหนึ่งนี่เห็นว่า53
เห็นหาสาม
953
อืม
953แต่ผมเอาแต่สองตัว
ครับ
แต่ผม เขียนแล้วว่า มันจะมาตัวนี้
อืม
กับความฝันน้ำจอมปลวกใหญ่นี่
ครับ
แต่สามตัวเนี่ยก็562 562
562กับ53บ่
53
โอ้
และเลขประกบไปด้วยก็721
อืม
นะครับ กลัวหลุด เลขมันเคยมา
ตัวรุด
ถ้ามาสายตะวันตกมันจะมาตัวนี้ด้วย
ครับ
ทุกครั้ง นะครับ
อืม
มันจะมี721เหมือนวันนั้นแหละที่ผมว่า ให้ สิขอทันข่าวเนี่ย
อืม
ให้728
เจ็ด
กับ21
อืม
วันนั้น สุดท้ายเนี่ยนะสุดท้ายมาหลังเขาไม่รู้มันเป็นอะไรบังเอิญออกจากปาก
อืม
<laughs> กำลังหาบน้ำมาให้วัวมาเหนื่อยๆ
ครับ
ที่ขอก็ถามว่านักข่าวถามว่าอาจารย์ยาได้เลขอะไรงวดนี้ก็บอกแกไปเนาะ เอ้ยไม่จะมีอย่างมี728ติ ออก 78บัดนี้
อืม
เสียดายเลย
อืม
บ่ได้คู่กัน แต่จังซี่แหละนี่ปล่อยไว้จังซี่แหละมันบ่ปานใด
อืม
คันท้ายๆนี่คืออยู่
อืม
มันสิแม่น มันสิบ่หนีมันสิบ่ลบ
อืม
ถึงวันนี้คือสิบ่หนีวะ
ครับ
อันจังซี่
นะเบิ่งแหน่บาดนี้
เอาตัวไหนเนาะอาจารย์
งาม นี่
มาแล้วครับ โอ
นี่ครับนี่
้
ครับ
หก โอ้โบแมน
5 6
562
562
ครับ
ครับ
กับ721แล้วก็35อ้าวมีเลขวิ่งให้พร้อมตัวนี้
721 35 นี่เลขวิ่งวิ่ง3ครับ
ครับ
วิ่ง3หมดนี้
ในบรรดาและในกลุ่มนี้อาจารย์มักตัวใดเนาะหลายกลุ่มหมู่อาจารย์
มัก56
มัก
56กับ72
56กับ72โอ้สมพอแต้มสีแดงบอกอย่างไงเลยเนาะ
ครับ ครับ
56กับ72
5672
โอ้แต่ว่าอาจารย์นี่เลขวิ่งนี่บ่เคยพลาดเด้เนาะ
ครับมันบ่พลาด
เขียนเท่าใดออกเท่านั้นได้เลขวิ่งอาจารย์อย่าง
ครับ
วิ่ง3งวดนี้
งวดที่แล้วให้วิ่งอะไรเนาะงวดที่แล้วเนี่ย
แล้วไม่ได้ให้วิ่ง ไม่ให้วิ่งไม่อยากวิ่ง
อ่ะเน้นๆนะครับคุณผู้ชม
ครับ
อ่ะอาจารย์ย่าบอกตัวเลขคนนี้เอ้า
562 721
ครับ
35
ครับ
วิ่ง3 นะครับ
ครับ
วิ่ง3
ครับผม
ครับ
อ่ะขอบคุณอาจารย์ย่าหลาย
เน้นๆงวดวันที่ 16 เมษายน
เป็นยังไง
สงกรานต์นี้อย่าลืมเด้อ
ตัวนี้เอาไปรวยกัน
สงกรานต์นี่อย่าลืมเด้อตัวนี้เอาไปรวยการครับนี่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  นี่นี่
ครับ
ครับนี่
ตัวไหนบ้างจ้า
มี562 721 35 วิ่ง
ครับ ครับ
3นะครับ
รวย
นี่นี่รวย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  ครับ